เรื่องเล่านี้นะคะเป็นเรื่องราวของคุณนัทค่ะ เกิดขึ้นเมื่อกลางปี 2018 ตอนนั้นคุณนัทอายุ 26 เพิ่งลาออกจากบริษัทใหญ่มา ด้วยความที่เขาอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ เขาก็ไปสมัครงานเป็นพนักงานเอกชนย่านพหุรัตน์ แต่ว่าเงินเดือนมันค่อนข้างน้อยค่ะ ทำให้เขาต้องหาห้องเช่าราคาประหยัดใกล้ที่ทำงาน และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ค่ะ คุณนัทได้เล่าว่าวันที่ย้ายเข้าไปเนี่ย เขามีกระเป๋าแค่ใบเดียว เพราะมีแค่พวกเสื้อผ้าไม่ได้มีของเครื่องใช้อะไรเลย พอไปถึงหน้าตึกเนี่ยก็เจอลุงเฮงเจ้าของตึกเช่านะคะ เป็นชายชราอายุประมาณเกือบ70 ปีนั่นแหละ เขาก็ยื่นกุญแจให้คุณนัทพูดว่า อยู่ได้แต่อย่าซอกแซกอะไรมาก คุณนัทค่อนข้างงง แต่ก็รับกุญแจมา แล้วก็เดินขึ้นห้องไป ซึ่งห้องของคุณนัทเนี่ยจะอยู่ชั้น2ของตึก มันจะเป็นตึกไม้3ชั้น แล้วก็เป็นห้องเก่าๆ ไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์อะไรเลยนะคะ ในห้องจะมีแค่เตียงเหล็กพัดลมตัวเก่า กับเก้าอี้ไม้โยกตัวหนึ่ง ซึ่งคุณนัทเนี่ยก็เห็นแล้วก็ลากไปอยู่ไว้ตรงมุมห้องเลยตั้งแต่แรกเลย ด้วยความแปลกที่นะคะทำให้คืนแรกเนี่ยคุณนัทนอนไม่หลับ พอเคลิ้มๆใกล้จะหลับก็ได้ยินเสียงกุกกักกุกกักกุกกัก ทำให้สะดุ้งตื่น ซึ่งเสียงเนี่ยมันดังมาจากข้างล่าง คุณนัทก็เลยเลือกที่จะลงไปดู เมื่อลงไปข้างล่างก็ไม่เห็นมีอะไร ไม่มีใคร แล้วก็ไม่ได้ยินเสียง เลยตัดสินใจเดินกลับขึ้นไปบนห้องอีกครั้งหนึ่ง พอเปิดประตูเข้าไปในห้องปุ๊บ เก้าอี้ที่คุณนัทเอาไปไว้มุมห้องตั้งแต่แรกเนี่ย เก้าอี้โยกเนี่ย มันมาตั้งอยู่กลางห้องใกล้ๆกับเตียง ซึ่งตอนนั้นคุณนัทตกใจมาก แต่ก็ทำใจดีสู้เสือ เอาเก้าอี้เนี่ยลากกลับไปที่มุมห้องตามเดิม แล้วรีบกระโดดขึ้นเตียง ข่มตานอนจนหลับไป พอเช้าวันต่อมาเนี่ย คุณนัทตั้งใจที่จะไปถามลุงเฮงว่ามันเคยมีประวัติอะไรหรือเปล่า แต่พอดีพอดีเนี่ย แกเห็นคุณป้าคนหนึ่งเนี่ยที่ดูท่าทางใจดียืนสูบบุหรี่อยู่ตรงระเบียงห้องข้างๆเขา คุณนัทก็เลยเลือกที่จะลองถามคุณป้าคนนี้ดู แต่ก็ไม่ได้คำตอบอะไร เพราะว่าดูเหมือนป้าแกก็ไม่ได้อยากเล่าเรื่องอะไรให้คุณนัทฟัง แกแค่บอกว่า ทำตัวเงียบๆ อย่าซอกแซกหรือว่าอย่าสงสัยอะไร เวลาที่เดินกลางตอก เวลาใครเรียกอะไร เรียกชื่อ หลังพระอาทิตย์ตกดินน่ะ อย่าหัน อย่าขานรับ แค่นั้นพอ คุณนัทก็ยิ่งสงสัยยิ่งกลัวเข้าไปใหญ่เลย ในใจเนี่ยคุณนัทไม่อยากอยู่ที่นี่ต่อแล้ว แต่ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าเงินมัดจำเนี่ยจ่ายไปหมดแล้ว คุณนัทไม่มีเงินเหลือแล้ว จึงต้องจำเป็นอยู่ที่นี่ไปก่อน คุณนัทกะว่าทำงานสักเดือน2เดือนเนี่ยเก็บเงินแล้วก็จะย้ายที่อยู่ใหม่ วันหนึ่งหลังเลิกงาน คุณนัทก็กลับบ้านปกติ ในตอกตอกนั้น เขาได้ยินเสียงคนกระซิบ นะ นะ คุณนัทยืนตัวแข็งทื่อ เขาไม่กล้าขานรับ แล้วก็รีบจ้ำเท้ากลับมาที่ตึกอย่างไวเลย 3 วันต่อมาคุณนัททำโอทีถึง5 ทุ่ม ขณะกำลังเดินกลับบ้านเข้าตอกเนี่ย เขาคิดในใจเลยแบบ ไม่คิดไม่คิดไม่คิด แต่แบบยิ่งบอกว่าไม่คิด เขายิ่งคิดเข้าไปกันใหญ่ แล้วเขาก็เห็นเนี่ยว่า มีผ้าขาวเนี่ย พาดอยู่ตรงราวไม้ ซึ่งปกติเนี่ยเขาไม่เคยเห็นนะว่ามันมีอะไรพาดอยู่ เขาก็ ทำใจกั้นใจรีบเดินผ่านผ้าขาวนั้นไป ทันทีที่เดินผ่านผ้าขาวไปได้ปุ๊บนึง เขารู้สึกเหมือนมีมือ มาจับข้อเท้าเขา คุณนัทนะตอนนั้นน่ะจะร้องไห้แหละ เขาพยายามกระชากเท้าของเขาเนี่ย ขามันแข็ง คุณนัทบอกขามันแข็งเหมือนมันขยับไม่ได้ เขาคิดถึงหน้าพ่อหน้าแม่ แล้วก็พยายามฮึบดึงเท้ากลับมาอย่างแรง ทำให้คุณนัทเนี่ยล้มกลิ้งล้มลงไป พอเหมือนกับ ลุกขึ้นได้เท่านั้นแล้วคุณนัทรีบวิ่ง บอกคุณนัทบอกใส่เกียร์หมารีบวิ่งกลับตึกทันทีเลย แล้วคุณนัทบอกว่าแบบกลัวกลัวมากตอนนั้นกลัวมากคือหลับตาไม่เห็นอะไรนะ แต่ความรู้สึกเหมือนแบบมีมือเย็นๆมาจับข้อเท้าเลย แล้วก็คืนนั้นน่ะ คุณนัทฝัน เขาฝันเห็นเด็กผู้หญิงเนี่ยตัวเปื้อนโคลนนั่งกอดเข่าอยู่ปลายเตียง มองเขาด้วยดวงตาดำสนิท แล้วก็พูดเบาๆแบบอย่าเรียกชื่อฉันนะ อย่าเรียกชื่อฉันนะ พอเช้าอ่ะตื่นขึ้นมาปุ๊บ คุณนัทเห็นรอยเท้าเปื้อนโคลนอยู่บนพื้นห้องของเขาเนี่ย แกก็เลยเอาละ แสดงว่าเมื่อคืนไม่ได้ฝัน เป็นรอยเท้าเล็กๆของเด็กอายุประมาณ 5-6 ขวบเนี่ย เดินตรงประตูข้างหน้าเขาแบบ แล้วก็มีในห้องด้วย คุณนัทเลยลงไปหาลุงเฮง ให้คุณลุงเฮงขึ้นมาดูว่าเนี่ยมันมีรอยเท้าเนี่ย ซึ่ง มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเข้ามาหรือมีใครเดิน เพราะว่าหลังจากที่คุณนัทกลับมาเนี่ยคุณนัทล็อกห้อง มันมีเข้ามาได้ยังไง คุณนัทเลยยื่นข้อเสนอว่า ขอเงินมัดจำ เพราะว่าอยู่ไม่ไหวแล้ว ลุงเฮงแกก็บอกว่าได้ แต่ว่าคืนค่ามัดจำแค่เดือนเดียวนะ ส่วนค่าห้องของเดือนนี้ไม่คืน เมื่อคุณนัทตกลงกับลุงเฮงเรียบร้อยแล้ว ยังไงเขาก็ต้องอยู่ถึงสิ้นเดือนนี้ เพราะว่าต้องรอเงินเดือนออกอีก ไม่งั้นเงินก็ไม่พอที่จะไปหาหอใหม่ แล้วคุณนัทยังต้องใช้เวลาในการหาหอใหม่ด้วย เลยจำเป็นต้องอยู่ถึงสิ้นเดือนก่อน เขาก็กัดฟันใจดีสู้เสือ หาพระสวดมนต์นอน จนวันหนึ่งเนี่ย มันเอาอีกแล้ว ทำโอที กลับดึกอีกตามเคยตอกเดิม คุณนัทเนี่ยได้แต่กำพระในคอที่ห้อยคอ แล้วรีบเดินจำเอาจำเอาจำเอาเดิน แล้วคุณนัทก็ได้ยินเสียงเรียก นัทหันมาสิ นัท นัทหันมาสิ คุณนัทหยุดเท้าปุ๊บ นับ1ถึง3ปุ๊บเขารีบวิ่งอีกแล้ว แล้วขณะที่คุณนัทวิ่งเนี่ยเสียงที่พูดว่า นัทหันมาสิกลายเป็นนัทหยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดวิ่งนะอย่างเงี้ย คุณนัทรีบวิ่ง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 ขึ้นไป ไปถึงห้องเขารีบปิดประตูแล้วก็ล็อกทันทีเลย พอตอนเช้าเนี่ย วันนี้มันเป็นวันหยุดคุณนัทเลยไปที่หอสมุดเนี่ยไปค้นหาประวัติของตอกเนี่ยผ่านพวกหนังสือเก่าในหอสมุดพวกหนังสือพิมพ์เก่าๆ เขาก็พบข่าวว่าปี 2498 เนี่ย มีไฟไหม้โรงงิ้วกลางตอก มีเด็กนับ10คนเลยเนี่ยที่ฝึกซ้อมละครถูกไฟคลอกตายทั้งเป็น เพราะประตูบานเหล็กเนี่ยมันปิดล็อกออกจากข้างนอกเด็กหนีออกมาไม่ได้ เด็กบางคนนะโดดหนีไม่ทันแล้วก็ตายด้วยสภาพไม่เกรียมใบหน้าเปื้อนโคลนที่พยายามหนีไฟ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเนี่ยชาวบ้านก็เล่ากันว่าจะเห็นเงาเด็กเปื้อนโคลนออกมาเรียกชื่อคนที่เดินผ่านไปมาแถวนั้นบ้างซึ่งเขาก็เลย ห้ามกันว่า พูดห้ามต่อๆกันว่าห้ามขานรับห้ามหันเวลามีเสียงเรียกกลางตอกตอนกลางคืนจนสุดท้ายเนี่ยคุณนัทตัดสินใจแล้วว่าอยู่ต่อไม่ไหวจริงๆเขาเลยนำเรื่องเนี้ย ไปเล่าให้เพื่อนสนิทฟัง ซึ่งเพื่อนสนิทเนี่ยทำงานอยู่คนละที่กับคุณนัทนะ แต่ว่าเขาขอไปอาศัยอยู่ก่อนขออาศัยอยู่สักประมาณเนี่ยอาทิตย์2อาทิตย์ไม่เกินเนี้ยเพื่อที่จะหาห้องเช่าใหม่แล้วคุณนัทเนี่ยก็พาเพื่อนนะขอให้เพื่อนเนี่ยช่วยไปตอนเช้านั่นแหละไปขนของซึ่งของก็มีไม่เยอะหรอกมีแค่เสื้อผ้าแต่เขาก็กลับไปเอา แล้วก็ คุยกับลุงเฮงว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนค่อยกลับไปเอาค่ามัดจำ